อย่าหนีอีกนะรู้ไหมเขาไปเยี่ยมทุกอาทิตย์
เมียรออยู่กี่ปีเขาก็รอ
หนูรอรอทุกปี
เออรอทุกปี
รอทุกปี
รอทุกปี
รู้ไหม
แล้วอย่าไปคิดหนีมันไม่ไม่ได้หรอก
เป็นห่วงเงาครับ
เออทำไมถึงหนีมาเนี่ยเป็นห่วงเมีย
เพราะตอนเขาอยู่ที่นู่นเขาอยู่คนเดียว
มีลูกด้วยกันไหม
ไม่มีค่ะหนูอยู่คนเดียวที่กำแพงแสน เอา
หาได้เอาไปบ้านเผือก
หรือเปล่า
ก็จักรยานหน้าไว้ข้างหน้านะฮะไป
ห้ามหนีนะหรือเปล่า
อ๋อหมายจับออกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปซื้อของให้เยอะเลย รู้ไหม
โอเคโอเค
เออเขาจะทำ ก็อย่าหนี
ส่งแล้วครับส่งแล้วครับสามสี่ส่งแล้วครับ
คุยแล้วคุยแล้วว่าเดี๋ยวจะที่หมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวของอยู่แถวนี้แหละอยู่บ้านป๋าไม่ต้องเป็นห่วงเขานะหรือเปล่า รู้ไหม
ตรวจโควิดไปยัง
รู้ไหมคะ
ตรวจโควิดไปยัง
ไม่คิดมากนะรู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมบอกก่อนไม่คิดมากนะ รู้ไหม แล้วตัวเองจะหนีออกมาทำไม ขอไปเยี่ยมงวดที่แล้วเขาไปซื้อของให้แล้วไง
มึงไม่น่าไปตามพวกเลย
ทุกวันก็ไม่น่าไปตามเลยอีกไม่กี่วันก็ได้ออก
ที่สักลายปั่นจักรยานแค่เสพไหมเหรอ
เสพ
เดี๋ยวก็ออกแล้วออกแล้ว
มันนี่เขาเดี๋ยวมันตามพวกไง
ของพี่แค่คดีเสพใช่ไหมพี่
นี่อะไร
เดี๋ยวของอยู่แถวนี้แหละอยู่บ้านป๋าไม่ต้องเป็นห่วงเขานะหรือเปล่า รู้ไหม
ตรวจโควิดไปยัง ตรวจโควิดไปยัง
ไม่คิดมากนะรู้ป่ะ รู้ไหม รู้ไหมบอกก่อนไม่คิดมากนะ รู้ไหม